สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะมา จัดทีม All Star Series เวอร์ชันลีกสเปนลาลิก้านะครับผม ก็ ไปดูกันนะครับว่า จะจัดทีม ก็คือมันก็ต้องจัดทีมพลังเยอะๆไว้ก่อนนะครับผม แล้วเราก็ถึงค่อยจะ มันถึงจะสบายๆเนาะ แรกเลยโกก็เป็นตัวซีรีเซนนะที่มันจะโอเคหน่อย แบ็คขวาครับ แบ็คขวา 5 ดาว อีเมอร์สัน แบ็คซ้าย 6 ดาวนะครับ 6 star ฟาเรรองเมนดี้ กองหลังเนี่ย เซอร์จิโอ รามอสนะครับ แล้วก็ เลงเลสนะ ตัว กองรับนี่คาเซมิโร่นะครับ ตัวนี้แบบพลังดีมาก 7 ดาวนะแล้วก็กองกลางเนี่ยเราใช้ซาอูของแอตเลติโกมาดริดนะครับผม 6 ดาว ตัวเนี้ย จริงๆตัวเนี้ยมันเปลี่ยนได้หลายตัวนะครับ อันนี้เป็นอันซูฟาติ เด็กเทพ 6 ดาวนะครับผม แล้วก็เมสซี่ครับ เมสซี่คือยังไงต้องเอามาอยู่แล้วเนาะ 7 ดาวนะครับ เมสซี่ วิลเลียมครับ กองหน้า 5 ดาว ตัวโกงครับผม พลังเยอะมาก แล้วก็ เอแดงอาซาเนาะ จริงๆเราก็สามารถเปลี่ยนตัว เซอร์คิโอ รามอสได้นะครับผม ถ้าใครไม่ชอบเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนเป็น วาลาหรือปิเก้นะครับผม ก็คือปิเก้เนี่ย พลังเยอะกว่ารามอสนะครับผม แล้วก็ ถ้าเปลี่ยนปิเก้เป็นวาลาเนี่ย ก็จะเยอะกว่านะครับ 790 เลย ส่วนใครถ้า ไม่ชอบฟาติใช่ไหมครับ เราสามารถเปลี่ยนฟาติ เป็น AMF ดีกว่านะ ซึ่งเราอาจจะใช้ตัว 6 ดาว มิเกล โอยาซาบาลนะครับผม ตัวนี้ก็ แต่เหมือนฟาติจะเก่งกว่านิดนึงนะครับผม หรือเราอาจจะใช้ ไอ้ เจ้าฟิลิกนะครับผม เจ้าฟิลิกตำแหน่ง SS แต่ว่า ถ้าเอามาเล่น AMF เนี่ย ก็จะดีกว่านะครับผม กองหน้าที่ยังสามารถเปลี่ยนได้นะก็น่าจะเป็นตัว เอเดงอาซานะครับผม เราสามารถเปลี่ยนเป็น กิสมันนะ อองตวน กิสมัน กิสมันนี่มันกองอะไรวะเนี่ย นี่อองตวนกิสมัน แต่ว่าพลังมันก็จะลดลงมานิดนึงนะ มันจะอ่อนกว่า เอแดงอาซานะเนี่ย แต่ถ้าใครไม่ชอบอองตวนกิสมันนะครับ เราอยากให้พลังคืออาซาเก่งกว่ากิสมันนิดนึงแล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ คาริมเบนเซม่า เบนเซม่าเนี่ยแหละ ก็จะพลังพอๆกับ อะไรนะ พอๆกับเอแดงอาซานะ แต่เราอาจจะเอาเอแดง เอา เบนเซม่าไปเล่นหน้าเป้าเลยก็ได้นะมันน่าจะแบบยิงกระจุยกระจายมากกว่าวิลเลียมที่เป็น5ดาวนะครับ แล้วก็ ถ้าสมมติ เกมตันๆเนี่ยครึ่งหลังเราสามารถเปลี่ยนบาโวแทน ก็พลังจะลดไม่มากนะครับผม หรือตัวที่ พอถูไถก็จะเป็นกาไมโล แทนวิลเลียมนะครับ จะเพิ่มความฟิตในการยิง หรือถ้าอยากแบบเจอ ทีมที่เล่นแผนบุกตรงกลางเยอะๆเนี่ยเราสามารถส่ง เดเจเน่ แทนอิเมอร์สันนะครับ มันก็จะเป็นเซนเตอร์แบ็ก3ตัวแล้วก็พลังเนี่ยน่าจะเยอะสุด791แต่ว่าก็อาจจะมีเยอะกว่านี้นะ ลองไปหาดู หรือกองกลางถ้าอยากเปลี่ยนความฟิตเอากอนด็อกเบียนี่ ไปแทนใครดี ไปแทนเจ้าฟิลิกก็ยังพอได้นะหรือไปแทนซาอู ถ้าแทนคาซามิโร่นี่ไม่ไหวนะครับ สรุปก็ น่าจะมีตัวเปลี่ยนเกมนะก็คือ3ตัวนี้ครับบาโวเจเน่แล้วก็กาเมโลนะ เอาไว้เปลี่ยน5ดาวตอนครึ่งหลังนะครับเราจะ น่าจะโอเคขึ้นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะ ดูแล้วทุกคนก็คงอยากได้เมสซี่มากสุดนะครับ หรือถ้าใครไม่อยากได้วารานเนี่ย ไปเปลี่ยนเป็น ลามอส ปิเก้ อะไรเงี้ย คาเซมิโร่ก็โอเคอยู่นะ DMF เป็น กองกลางที่ตัดบอลดี ยิงไกลได้อะไรเงี้ย ถ้าได้มาก็ไม่เสียหาย กับกองหน้าเบนเซม่าเนี่ย เบนเซม่า อาซา เบนเซม่า อาซา โซเลสนะ จ้ะ ก็ เดือนนี้ก็ขอให้ทุกคนได้7ดาวกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม ไปก่อนนะครับ บาย